มากันต่อที่ในเรื่องของการตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนกับผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังป้องกันชายแดนไทยลาวค่ะเน้นย้ำคุมเข้านะคะยกระดับการป้องกันซีลพื้นที่ชายแดนไทยริมแม่น้ำโขงค่ะเพื่อหยุดยาเสพติดค่ะ พลตรีนรทิพย์โพยนอกค่ะผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมคณะนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยในพื้นที่จังหวัดหนองคายจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารค่ะโดยได้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของหน่วยงานขึ้นควบคุมทางยุทธการและหน่วยในอัตราของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะพร้อมทั้งพบปะพูดคุยเน้นย้ำให้กำลังพลบูรณาการด้านการข่าวยกระดับการป้องกันซีลในพื้นที่ชายแดนไทยริมแม่น้ำโขงค่ะเพื่อหยุดยาเสพติดไว้ที่ชายแดนนะคะเพื่อเพิ่มมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังทั้งภารกิจในการป้องกันประเทศการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนการสกัดกั้นยาเสพติดค่ะการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในทุกรูปแบบและพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตามแนวชายแดนไทยลาวค่ะ